โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีคุยแชทอักษรมั่ว เพื่อปิดความลับด้วยแป้นพิมพ์อักษรตรงข้าม ถามว่าไออักษรตรงข้ามเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไง ส่วนมากมันจะเห็นแต่ข้อเสียใช่ปะเออข้อเสียของมันมีอะไรบ้างก็ นะฮะอย่างว่าแหละครับ เวลาพิมพ์ภาษาไทยไปนะดันลืมเปลี่ยนแปลภาษา ก็คือไอตัว ลูกหนอนอะตรงซ้ายมือของแป้นพิมพ์อะเออเราลืมกดเปลี่ยนเว้ยแล้วมันก็จะเป็นอักษรอะไรไม่รู้มั่วซั่วไปหมดนะส่งไปให้เพื่อนเพื่อนก็จะงงเอ๊ะมึงเปลี่ยนภาษาหรือยังอะไรอย่างนี้โดนด่าประจำนะครับ อ่ะเราจะมาใช้ข้อดีไอ้ตรงนี้กันนะครับในการคุยความลับกับเพื่อน วิธีง่ายๆนะครับสำหรับคุยความลับกับเพื่อนสมมติ เราจะคุยกับเพื่อนว่ายังไงเดีย สมมติผมจะสวัสดีเพื่อนไปหรือว่าจะชวนเพื่อนกินเหล้าอะไรเงี้ยผมก็จะคุยแบบโค้ดลับ ด้วยการพิมพ์ไปด้วยภาษาอังกฤษ แต่ว่าในแป้นพิมพ์เราจะกดเป็นไทยนั่นแหละ อืม แต่แค่ย้ำเป็นภาษาอังกฤษแทน อ่า ถ้างงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ อ่ะ ขึ้นภาพแป้นพิมพ์ให้ดู ก็คือในแป้นพิมพ์เนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยรวมกันอยู่ ซึ่งในข้อนี้แหละเราจะเอามาเป็นโค้ดลับ สมมติผมจะพิมพ์คำว่าสอเสือ มันก็จะมีตัว L ใช่ไหม ถ้าเกิดผมกดพิมพ์ไปปุ๊บ เห็นปะมันก็จะเป็น L ซึ่ง L ในที่เนี้ยผมก็จะนับเป็นสอเสือ อ่า ไม่เข้า เอ้ยไม่งงกันนะ สมมติผมจะพิมพ์พิมพ์คำว่าไง สวัสดีเพื่อน อ่ะผมก็พิมพ์เหมือนพิมพ์ภาษาไทยเลย แต่แค่ผมไม่ได้เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย แต่มันใช้เป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะได้ภาษาอังกฤษโมโมซั่วๆอย่างเงี้ยแหละ อ่า จากนั้นกด enter อ่ะสมมติผมเป็นเพื่อนมัน ผมก็จะมาก๊อปนี้ ก๊อปอะไรข้อความนี้ไปนะครับ อ่า ก๊อปให้หมดนะ อย่าให้ขาด ไม่งั้นมันจะมั่วทันที ถ้าเกิดคุณจะคุยความลับอย่างนี้กับเพื่อนนะครับ อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนด้วย เพื่อให้เรารู้กันนะครับ อ่า สมมติผมส่งข้อความมาแล้ว อันนี้สมมติผมเปรียบเป็นเพื่อนของมันแล้วกัน อ่า ผมก็จะเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า ไทย dot เปลี่ยนภาษา แป้นพิมพ์นะครับ เข้ามาแล้วก็จะมี เว็บให้ด้านบนสุดเลย เราก็เข้าไปเลยครับ เปลี่ยนภาษาแป้นพิมพ์ไทย dot พอเข้ามาหน้านี้แล้วมันจะมีอยู่สองฝั่งให้เราใส่นะครับ คือฝั่งนี้มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วด้านขวา เราจะใส่ได้แค่ด้านซ้ายนะครับ โอเค กด control V ไปเลย แล้วเราก็ลองเปลี่ยนภาษาแป้นพิมพ์ดู ดูซิว่าเมื่อกี้ที่ผมพิมพ์มันถูกไหม อ้าว เว็บ error เฉย กลับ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  เอาใหม่ เอาใหม่ เปลี่ยนภาษา เรียบร้อยครับ สวัสดีเพื่อน ถูกเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วถามว่าเราสามารถคุยภาษาอังกฤษกับเพื่อนได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับ คือถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยไปแบบมั่วๆซั่วๆใช่ปะ แล้วผมเอามาลองมาแปลแล้วไม่ได้ครับ มันอักษรเคลื่อนเละเทะหมด กลายเป็นอะไรไม่รู้ ตอนนั้นผมทดสอบว่าอะไรอะ Hi แล้วก็ Hello กลายเป็น I help อะไรไม่รู้ มั่วไปหมดเลย โอเค สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำในมือถือ ผมจะบอกว่ามันทำลำบากครับ ผมลองดูแล้ว มันยากจริงๆอ่ะ เออ ถ้าเกิดผมเจอวิธีดีๆ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยเด้อ